สวัสดีครับนายแว่น Channel วันนี้ก็จะพามาเดินชมบรรยากาศที่ปากคลองตลาดนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ที่ปากคลองตลาดนะครับ กับบรรยากาศยามค่ำคืน ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะ ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปชม กระทงแบบต่างๆนะครับ ในปีนี้ว่ามีแบบไหนมาใหม่ๆสวยๆบ้าง นี่ก็เป็นอาหารปลานะครับ สีสันสดใสหลากหลายสีนะครับ ก็คนสามารถทานได้นะครับ เพราะว่าใช้สีผสมอาหาร อันนี้ที่สีเขียวสวยสดมากนะครับ สีสวยมาก ก็มีหลากหลายสีนะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อไปทำเป็นกระทงแบบ DIY กันเองได้นะครับ หรือว่าไปทำขายก็ได้นะครับ แล้วแต่ความคิดของใครเลย เดี๋ยวเรามาชมแบบต่างๆนะครับ กระทงปีนี้ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ เป็นรูปยีราฟนะครับ ก็สุด ฝีมือจริงๆนะครับทำออกมาได้น่ารักมาก ก็เป็น งาน DIY จากอาหารปลาทำเป็นกระทงนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาเดินชมแบบต่างๆนะครับ ในปีนี้ว่าจะมีกระทง แบบไหนมาใหม่ๆมั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจระเข้นะครับ ตัวเล็กน่ารักมาก ก็ใครอยากเอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปปล่อยเล่นก็มาเดินดูได้นะที่ตลาดปากคลองตลาด ร้านนี้คือ แนะนำหน่อยว่าเป็นร้านเจ๊กบปากคลองตลาดนะครับ ก็ขายกระทงทุกปีก็เดินมา แวะชมกันได้ อันนี้ก็เป็นแบบใหม่นะครับ เพิ่งมาปีนี้เลยเป็นนกยูงคู่นะครับหันหน้าชนกันนะครับ ก็หนุ่มสาวนะครับ ก็ใบเดียวลอยกันได้เลยนะครับ ประหยัดเงินด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ จะเห็นว่ามีกระทงแบบต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น นกยูงนะครับ นกยูงคู่มาชมกันชัดๆใกล้ๆกันเลยนะครับ แบบสวยงามมากนะครับ งาน DIY ถือว่าฝีมือมาก ก็ใกล้ลอยกระทงกันแล้วนะครับ ก็สามารถไปเดินดูเดินชมแบบเลือกหาก่อนได้นะครับ เพราะใกล้ๆนี้ก็ยัง ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นอาหารเป็นกระทงขนมปังนะครับ ก็เห็นกันทั่วไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านก็ลูกเจ้าของร้านนะครับ อันนี้เป็นเป็ดนะครับ ก็สวยงามให้ลูกหลานลอยได้เป็นเรือ ก็ปีนี้มีมาใหม่ๆหลายลายนะครับ หลายแบบนะครับ มาเดินดูกันก่อนได้ก่อนตัดสินใจซื้อ อันนี้เป็นกรวยไอติมนะครับ ก็เป็นแบบใหม่นะปีนี้เพิ่งมานะครับ อันนี้สวยสวยมาก ก็ใครที่ว่างก็มาเดินดูก่อนก็ได้นะครับ มาดูแบบดูราคากันก่อน ตัวนี้เป็น ไม่ใช่กระปุกออมสินนะครับ เป็นกระทงรูปหมูครับ น่ารักมากนะครับ ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับในปีนี้นะครับ แต่ถ้าเจาะรูนี่เหมือนกับกระปุกออมสินหมูเลยนะครับ ก็ให้ลูกให้หลานลอยได้สวยงามนะครับ น่ารักมาก ก็มีหลายแบบนะครับปีนี้มาใหม่ๆหลายแบบเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งเริ่มนำมาทยอยมาวางจำหน่ายให้ดูให้ชมกันก่อนนะครับมาถ่ายให้ชมกันก่อนอันนี้เป็นแบบน่ารักนะครับให้เด็กๆลอยกันได้ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ยังจะอาจจะยังไม่แพงสักเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มนำมาวางจำหน่ายนะครับยังไม่ใช่ถ้าเป็นช่วงใกล้ๆหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกาไปแล้วเนี่ย คิดว่าราคาก็อาจจะมีการปรับขยับขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้เต่าตัวเล็กๆน่ารักนะครับสวยมากงาน DIY ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารปลานะครับก็ทำเป็นกระทงแบบต่างๆ หรือว่ากระทงขนมปังก็มีนะครับจากกรวยไอติมก็มี นี่ก็เดินชมกัน ไปเรื่อยๆนะครับมีหลากหลายแบบนะครับมา เลือกดูเลือกชมกันได้อันนี้ก็จระเข้นะครับมีไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับตัวในกล่องก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มมา นำมาจำหน่ายและนำมาแขวนโชว์กันแล้วนะครับมีหลากหลายแบบนะฮะก็ปีนี้ ถือว่ามีแบบใหม่ๆมาให้ชมกันเยอะขึ้นนะครับสวยงามมากด้วย กรวยไอติมแบบต่างๆสีสันสดใสก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เสียงนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูฝีมือ